สวัสดีจ้าเซลล์อ้อมคูโบต้าบ้านดุงจ้ามื้อนี้เซลล์อ้อมสิมารีวิวรถหน้าร้านเนาะจ้าที่เข้ามาใหม่ที่เห็นจอดอยู่นี่ก็สิมีรุ่น L40 กับ L32 เด้อจ้าตอนนี้จัดโปรโมชั่น ดาวน์ถูกอยู่จ้ารุ่น 40 กะมีฟรีดาวน์ดาวน์5,000จ้า คันเป็นเงินสดกะเริ่มต้นอยู่ที่ 390,000 บาทถึง 400,000 กว่าบาทเนาะจ้าแล้วแต่คันจ้าส่วน 32 นี่ กะสิมีดาวน์อยู่ 30,000 40,000เนาะจ้าแล้วแต่คันราคาเงินสดอุปกรณ์หน้าหลังกะสิอยู่ 310,000เนาะจ้ามีแต่คันงามๆจ้า สองรุ่นนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็มีรถเข้ามาใหม่ หลายคันเลยจ้ะเขามาเลือกมาลองได้40แรงอุปกรณ์หน้าหลังนะจ้ะ รถนี่ก็สิมีปี 63 64 65เด้อจ้ะ สนใจรุ่นใดกะทักโทรสอบถามเซลล์อ้อมได้จ้ะเบอร์โทร 0610206444 จ้า 0610206444เด้อจ้ะ L4018 จ้ะมีแต่คันงามๆรุ่นใหญ่ตอนนี้ก็สิมีรุ่น M98 เด้อจ้ะ M98 นี่ก็สิเป็นราคาอยู่ที่950,000ถึง990,000เนาะจ้ะประมาณนี้จ้ะ มีแต่คันงามๆคือกันจ้ะ M88 ก็มีจ้ะ M88 ก็สิ910,000 920,000จ้ะ M88 จ้ะ สนใจรุ่นใดก็ทักโทรสอบถามได้จ้า อยู่คูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรนะจ้ะ